นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับสมบัติเชิงกลของสสารนะคะ สสารคืออะไรนะคะ คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ มันสสารพวกนี้มันมีน้ำหนัก มันต้องการที่อยู่นะคะ แล้วก็สัมผัสได้ เช่น กระดาษ ใช่ไหม ไมโครโฟนที่อาจารย์จับ ขวดน้ำ แก้วน้ำ พวกนี้มันต้องการที่อยู่ไหม ถ้าวางไว้อย่างนี้ มันต้องมีที่อยู่ใช่ไหมคะ น้ำต้องการที่อยู่ไหม ถ้าอาจารย์เทน้ำไปอย่างเงี้ย น้ำก็ต้องการที่อยู่เหมือนกัน แต่ว่าน้ำมันเป็นของเหลว เวลามันเทไปในภาชนะตัวไหน มันก็จะอยู่ตามรูปภาชนะนั้นนะคะ ทีนี้สสารมีอะไรบ้างนะคะ มีของแข็ง ของแข็งก็ที่เป็นรูปร่างนะคะ นาฬิกาโทรศัพท์ กระเป๋ากระโปรงอันนี้ของแข็งนะคะ ต่อมาเป็นของเหลว ของเหลวมีอะไรบ้าง มีน้ำ มีน้ำมัน ของเหลวต่างๆ โลชั่น ครีม อะไรพวกนี้เป็นของเหลวหมดใช่ไหมคะ แล้วก็มีแก๊สนะคะ แก๊สนะคะ แก๊สก็คือเป็นปริมาณที่ไม่แน่นอนนะคะ มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะเช่นเดียวกับของเหลวนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เราศัพท์ใหม่ น่าจะเป็นใหม่สำหรับพวกเราก็คือพลาสมานะคะ เป็นสถานะที่ประกอบด้วยอนุภาคหรืออะตอมที่มีประจุรวมกันอยู่ในลักษณะก๊าซหรือแก๊สนะคะ เมื่อมีอุณหภูมิสูงขึ้นจะแตกตัวเป็นไอออน และเปลี่ยนสถานะเป็นพลาสมาได้แก่สสารในอวกาศนั่นเองนะคะ มาดูตัวนี้ดีๆก็คือนะคะ เรามาเรียน keyword คำว่าความเค้น ความเครียด แล้วก็ยางมลรัฐนะคะ มลรัฐยืดหยุ่นนั่นเอง ความเค้นคืออะไร ดูนะ เอาฟังลูกฟังไม่คุยกันนะคะ ยิ่งเวลาน้อย ความเค้นหรือ stress นะคะ สัญลักษณ์จะเป็นตัวซิกมานะคะ เป็นตัวนี้ เป็นปริมาณที่บอกถึงแรงต้านภายในเนื้อวัสดุที่มีต่อแรงภายนอกที่มากระทำต่อ1หน่วยพื้นที่ ซิกมาจะมีค่าเท่ากับแรงต่อพื้นที่ แรงมีหน่วยเป็นนิวตัน พื้นที่มีหน่วยเป็นเมตรกำลังสอง นิวตันต่อเมตรกำลังสองเป็นหน่วยของความเค้นนะคะ หรือเรียกว่าปาสคาลนั่นเอง อันนี้คือความเค้นนะคะ ต่อมาความเครียด strain สัญลักษณ์ก็คือตัว epsilon ตัวคล้ายๆตัว E ลูก แต่เขาเรียก epsilon นะคะ E ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุก็คือเดลต้า L นะคะ เมื่อมีแรงภายนอกมากระทำหารด้วย L0 เดลต้า L คือความยาวที่เปลี่ยนไป L0 คือ L เริ่มต้นนะคะ L เริ่มต้นของมัน อันนี้คือความเครียดของมันนะคะ โอเค ทีนี้มันจะมีคำว่าความเค้นดึง ความเครียดดึงนะคะ ความเค้นดึงหมายถึงความเค้นที่เกิดจากแรงดึง ก็คือแรงดึงต่อพื้นที่หน้าตัดของมันนะคะ ซึ่งความเค้นดึงก็สูตรเดิมเลยก็คืออะไรคะ ซิกมาก็คือความเค้นเท่ากับ F ส่วน A นะคะ ความเครียดก็คือ epsilon ก็คือเดลต้า L ส่วน L0 ความเครียดดึงหมายความว่าเมื่อเกิดการดึงแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดความยาวเพิ่มมากขึ้น ดึงแล้วความยาวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นผลจากความเค้นดึงเองนะคะ ก็จะมีสูตร 2 สูตรนี้นะคะ สองสูตรนี้นะ ทีนี้เมื่อกี้เป็นความเค้นดึง ความเค้น ความเครียดดึง ต่อมาเป็นความเค้นอัด ความเครียดอัด หมายถึงความเค้นที่เกิดจากแรงอัดกระทำต่อพื้นที่หน้าตัด โดยแรงอัดจะต้องตั้งฉากกับพื้นที่หน้าตัดเสมอ อัดเข้าไปในแนวตั้งฉากนะคะ แล้วก็เกิดความเครียด ความเครียดก็คือสูตรเดิมเลย แต่เป็นเครียดอัด เครียดอัดที่เกิดจากการวัตถุมันหดตัวเข้านะคะ ซึ่งแรงมันมากระทำในแนวตั้งฉากกับพื้นที่ ก็คือแนวไหนคะ ตั้งฉากกับพื้นที่นะคะ อัดมันเข้าไปตั้งฉากกับพื้นที่ A อันนี้คือพื้นที่ A นะคะ อัดเข้าไปตั้งฉาก อันนี้คืออัดเข้า อันนึงดึง ความเค้นดึงคือดึงออก ความเค้นอัดคืออัดเข้านะคะ สูตรเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ต่อมามันจะมีความเค้นเฉือน หมายความว่าอะไร ความเค้นเฉือน ความเครียดเฉือนนะคะ ความเค้นเฉือนก็คือเกิดจากแรงเฉือนกระทำต่อพื้นที่หน้าตัด โดยแรงเฉือนจะขนานกับพื้นที่หน้าตัดเสมอนะคะ และเป็นแรงที่พยายามทำให้เกิดการขาดออกจากกันตามแนวระนาบนะคะ ความเครียดเฉือนเหมือนกันแต่สูตรจะต่างกันก็คือจาก ตัวแปรต่างกัน ถ้าเป็นลักษณะเฉือนใช่ไหม อันนี้ F แต่เฉือนต้องอยู่ในลักษณะขนานใช่ไหมคะ ถ้าเป็นความเค้นเฉือนจะไม่ได้ตั้งฉากนะ แรงที่เกิดขึ้นก็คือแรงในแนวขนานนั่นเองนะคะ แล้วก็ความเครียดเฉือน ความเครียดเฉือนก็คือตัวแกมมานะคะ คือ x ส่วน h x คืออะไร x คือระยะที่มัน เปลี่ยนรูปร่างไป หารด้วยความสูงของมัน ก็คือตัวนี้ อันนี้คือ x x คือที่มันเปลี่ยนไปเป็นกี่ เซนกี่อะไรก็ว่าไปหรือกี่เมตรก็ว่าไปนะคะ ต่อมาจะเป็นความเค้นและความเครียดเชิงปริมาตรนะคะ ถ้าเป็นความ เขาเรียกนะ กรณีนี้จะกรณีที่เราจุ่มวัตถุลงในของไหลซึ่งอยู่นิ่งของไหลจะออกแรงกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากกับผิวเสมอในทุกทิศทางนะคะทำให้ปริมาตรของวัตถุมัน เล็กลงเล็กน้อยถ้ามันจุ่มลงไปเนาะ เพราะว่ามันโดนอัดทุกที่ทุกทางโดยที่แรงกระทำต่อพื้นที่ของวัตถุใต้ของไหลเราเรียกว่าความดันนะคะเพราะฉะนั้นความเค้นเชิงปริมาตรมันคือการเปลี่ยนแปลงความดันที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรงที่มันกดลงไปนะคะทุกที่ทุกทางเห็นไหมคะเวลา วัตถุจุ่มลงไปของเหลวนะคะส่วนความเครียดที่เป็นผลมาจากความเค้นเชิง ปริมาตรเราเรียกว่าความเครียดเชิงปริมาตรความเครียดเชิงปริมาตรมันคือเดลต้า V หารด้วย V0 คล้ายๆกับ ความเครียดปกติก็คือเดลต้า L หารด้วยอะไรลูก L0 หรือเดลต้า L หารด้วย L0 อันเดียวกันนะคะจะสังเกตว่าถ้าเป็นความเครียดเชิงปริมาตรจะเป็นเดลต้า V แต่ถ้าเป็นความเครียดปกติ ที่เป็นความเครียด เค้นดึงเค้นอัด ความเครียดดึงความเครียดอัดเนี่ยก็จะเป็นสูตรนี้ในการคำนวณนะคะ อาจารย์ไปอย่างรวดเร็วทีนี้ พอพูดถึงความเค้นความเครียดไม่ว่าจะเป็นอัดเป็นดึงหรือว่าความเค้นความเครียดเชิงปริมาตรใช่ไหมมันจะมีนิยามคำหนึ่งคำว่า โมดูลัส ยืดหยุ่นนะคะโมดูลัสยืดหยุ่นคืออะไรมันเป็นอัตราส่วนระหว่างความเค้นกับความเครียดที่เกิดขึ้นหลังจากวัตถุถูกแรงมากระทำนะคะกรณีดึงหรืออัดท่อนวัตถุ เราเรียกโมดูลัส ยืดหยุ่นนี้ว่าโมดูลัสยังนะคะยังโมดูลัส โมดูลัสยังจะมีค่าเท่ากับ y y จะเป็นตัวสัญลักษณ์โมดูลัสฟังดีๆนะ จะมีค่าเท่ากับความเค้น หารด้วยความเครียดนะคะถ้ากรณีเป็นเฉือนท่อนวัตถุหรือเรียกว่าโมดูลัสเฉือนนะคะมันจะเป็นตัว S S ก็คือความเค้นเฉือนหารความเครียดเฉือน แต่กรณีที่วัตถุอยู่ในของไหลเรียกมอรัสยืดหยุ่นนี้ว่ามอรัสเชิงปริมาตร มันจะกลายเป็นเดลต้า P หารด้วยเดลต้า V ส่วนด้วย V 0ติดลบให้มัน อันนี้จะเป็นกรณี3สูตรนี้นะคะ สูตรที่เราใช้บ่อยมากที่สุดคือสูตรนี้ ซึ่งซิกมามันคืออะไรลูก ซิกมามันคืออะไรคะ F ส่วนอะไรคะ A ใช่ไหม ความเครียดคืออะไรคะ เดลต้า L ส่วนด้วย L 0 นะคะ จำ3สูตรนี้ไว้ให้แม่นๆนะคะ เพราะอะไรออกข้อสอบบ่อย ทำข้อสอบบ่อยมากเลยนะคะ เพราะนั้นจำสูตรนี้ให้ได้ ความเค้น ความเครียด แล้วก็ค่ายัง ยังคือเอาเค้นบวกเครียด เอ้ย เค้นหารเครียดนะคะ คือยังมอรัส มาดูตัวอย่างบ้าง อาจารย์ดูซิ มีแท่งเหล็กกล้ายาว 2 เมตร แท่งหนึ่งมีพื้นที่หน้าตักนะคะ อันนี้ L 0 มีพื้นที่หน้าตักคือ A นำเครื่องโม่เครื่องหนึ่งมวลนะคะ M มาแขวนกับแท่งเหล็กนี้จงหาความเค้นความเครียดนะคะ และความยาวที่ยืดออกของเหล็กกล้ากำหนดให้ค่ายังโมลัสมา สูตรมีว่ายังไง หาความเค้นจากสูตรไหนคะลูก ซิกมาเท่ากับ F ส่วน A F ก็คืออะไรคะ M คูณ G A คือพื้นที่ มวลให้มาหรือยังมวลให้มาเท่าไหร่คะ ให้มาแล้ว มวลที่เอามาแขวนเท่าไหร่คะ 550 คูณกับค่า G คูณกับค่า G หารด้วยอะไรคะ พื้นที่ ทำไมต้องเป็นคูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ลูก ทำไมคะ มันเป็นพื้นที่เป็น 0.30 cm กำลัง 2 ต้องแปลงให้เป็นอะไรคะ แปลงให้เป็นเมตรกำลัง 2 ทำยังไงคะ กลายเป็น 0.30 เซนติคือ 10 ยกกำลังอะไรลูก ลบ 2 อันนี้มันยกกำลังอะไร 2 โอเคไหม กลายเป็น 0.30 คูณ 10 กำลังลบ 4 เมตรกำลัง 2 นะคะ เราต้องแปลงหน่วยเซนเป็นเมตรก่อน โดยคูณด้วย 10 กำลังลบ 2 เผอิญหน่วยมันยกกำลัง 2 ก็ต้องยกกำลัง 2 เหมือนหน่วยด้วย โอเคไหมคะ เราก็มาแทนในนี้นะคะ แล้วกดเครื่องคิดเลขออกมา หน่วยของความเค้นคือนิวตันหารเมตรกำลังอะไรลูก กำลัง 2 ถ้าใครจำสูตรไม่ได้ให้ดูหน่วย เอ๊ะ หน่วยนิวตันมันเป็นหน่วยของตัวแปรไหนลูก F หารด้วยอะไรคะ กำลังสอง m กำลังสองมันเป็นหน่วยของอะไรคะ พื้นที่ก็คือ A เห็นไหม เราก็จะกลับไปดูว่าอู้สูตรมันมาจากตัวนี้ ถ้าใครจำสูตรไม่ได้ในการคำนวณนะคะ อันนี้เป็นทริค ต่อมา เราได้ความเค้นแล้วเราจะหาความเครียด ปกติความเครียดหาได้จากไหนคะความเครียด สูตรความเครียดคืออะไรลูก เดลต้า L ส่วนด้วย L 0 เรารู้เดลต้า L หรือยังลูก ยัง L 0รู้หรือยัง L 0รู้แล้ว แต่เดลต้า L ไม่รู้ หาจากสูตรนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ ต้องทำยังไงคะ หาจากสูตรไหนคะ ยังไง ซิกมาปึ๊บ อันนี้กลายเป็น epsilon ก็คือกลายเป็นอะไรคะ ย้ายอันนี้ขึ้นไป ย้าย y ลงมากลายเป็นซิกมาส่วนยัง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ ยังมันคืออะไรคะ เอานี้มาแทนค่าเป็นใครคะ เดลต้า L ส่วน L 0หายังออกมาให้ได้ก่อน เพราะว่าเขาถามหายังก่อนหายังออกมาได้ก่อนหาตามสูตรนี้ปึ๊บแทนค่าซิกมาจากข้างบน แสดงว่าถ้าหาความเค้นผิด ความเครียดก็จะหาผิดด้วยใช่ไหม มันต่อกัน มันก็คือเอาความเค้นหารด้วยค่ายัง ยังโจทย์กำหนดมาให้แล้วนี่คือค่า y นะคะ y เนาะ เอามาแทนค่าในสมการนี้ กลายเป็นเอาความเค้นหารค่ายังจะได้ค่าความเครียด หาอะไรต่อคะ ความยาวที่ยืดออกหาเดลต้าอะไรคะ L เพราะฉะนั้นจากสูตรยังก็คือยังไง หาเดลต้า L ก็คือต้องทำยังไงคะ ย้ายอะไรคะ ย้าย L 0จากหายย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นอะไรลูก เป็นคูณกัน เห็นไหม เดลต้า L ก็คือเอา L 0คูณด้วยค่าความเครียด เราก็จะได้หน่วยออกมาหน่วยเป็นอะไรคะ เมตรออกมานั่นเองนะคะ เก็ตไหมข้อนี้ นิ่งนิ่ง ดอกจัน3ดอกไปเลย จัน3ดอกไปเลย นิ่งนิ่ง อึ้ง อึ้งอยู่ ยังไม่รู้จะถามตัวไหนด้วย ใช่ไหมคะ มาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวอย่างที่2นะคะ มีสายเคเบิลเหล็กกล้าหน้าตัดกลม 10 เมตร โดนดึง แสดงว่าตัวนี้เป็น F พื้นที่หน้าตัก พื้นที่หน้าตักก็คือ A ต้องการให้สายยืดออก ยืดออกอันนี้คือเดลต้า L เราต้องใช้สายเคเบิลที่เส้นผ่าศูนย์กลาง ต่ำสุดเท่าไหร่ กำหนดให้เหล็กกล้ามีค่ายัง ให้ค่ายังมา ทีนี้จากสูตรความเครียด นะคะ เราโจทย์ข้อนี้ถามหาอะไรนี่ หา เส้นผ่าศูนย์กลาง ไม่ได้หาเหมือนเมื่อกี้แล้ว ทำยังไงอ่ะ เขาก็ไล่มาตั้งแต่อะไรคะลูก ไล่มาตั้งแต่ค่าความเครียด ค่าความเครียดก่อนนะคะ การที่จะหาเส้นผ่าศูนย์กลางได้มันต้องหาจากอะไรคะ A เท่ากับอะไร พาย r กำลังสอง นะคะ เพราะฉะนั้น r กำลังสองมันคือ เส้นผ่าศูนย์กลางมันคืออะไรคะ R คือรัศมี รัศมีมันเกิดจากอะไรคะ เดี๋ยวหาทีละอัน เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ หาความเครียดก่อนเพื่อจะอะไร เพื่อเราจะไปหาซิกมาให้ได้ นะคะ หาซิกมาได้เสร็จปุ๊บ ดูสเต็ปนะ หาความเครียดให้ได้ โดยเอาค่าที่เขากำหนดมาให้นี่แหละ หา จากนั้น หาซิกมา เพราะว่าซิกมามันจะหา F ส่วน A เห็นไหม เราต้องการรู้ A ว่าเป็นเท่าไหร่ เพื่อเราจะไปหาค่าเส้นผ่าศูนย์กลางมันอีกทีหนึ่ง เพราะว่า A ของ วงกลมมันก็คือ พาย r กำลังสอง แต่เราอยากรู้อะไรคะ รู้ค่า d ใช่ไหม รู้ค่า d เราอยากรู้ d ก็คือต้องทำยังไงคะ ต้องหา r ให้ได้ก่อนถึงจะรู้ หารัศมีให้ได้ก่อนถึงจะรู้ค่าเส้นผ่าศูนย์กลางมันนะคะ ความหมายมันคืออย่างนี้ หาทีละอัน หา ความเครียดก่อน แทนค่าตามสูตร แล้วก็มาหายัง เทียบกับ หาค่าความเค้นนะคะ ค่าความเค้นที่ได้ก็คือเอายังคูณความเครียดที่เราคำนวณจากข้างบนได้ เราได้มาเป็นตัวเลข จากนั้น เราจะหา A ก็คือพื้นที่จาก F ซิกมาเท่ากับ F ส่วน A อยากหา A ก็คืออะไรคะ F ส่วนซิกมาเห็นไหมคะ F ส่วนซิกมาแทนค่า F กี่นิวตัน หารด้วยซิกมาที่เราคำนวณได้นะคะ จากนั้นเราจะได้ค่า A ออกมา แต่ A ออกมาปกติพื้นที่ของทรงกลมมันคืออะไรคะลูก พาย r กำลังสอง พาย r กำลังสอง d มันคืออะไรคะ เส้นผ่าศูนย์กลางมันคือ เอา2คูณ r ใช่ไหม อันนี้คือ d ครึ่งหนึ่งมันคือ r ลูก แสดงว่าเส้นผ่าศูนย์กลางมันมีค่าเป็นกี่ r 2r เพราะฉะนั้น r มันก็คือ d ส่วนอะไรคะ 2 นั่นเอง เราจะได้รู้ว่าที่มา เอ้าทำไมเป็น d ส่วน2คะอาจารย์ ใช่ไหมคะ อันนี้ r ฝั่งนี้มาก็เป็น r กลายเป็น r บวก r ก็คือ 2r เท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 รัศมี 2 อันบวกกันเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลาง ความหมายของมันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเอา r ตัวนี้แทนด้วย d ส่วน 2 เข้าไปเลย เพราะว่าโจทย์ถามหาค่า d อาจารย์จะต้องเอา d ไปอยู่ในสมการให้ได้ อาจารย์ก็เลยเปลี่ยนค่า r ของพื้นที่มันเป็น d ส่วน 2 นะคะ d ส่วน 2 เห็นไหม เพราะฉะนั้นหาค่า d ส่วน 2 ก็ย้ายอะไรคะ ย้ายตัวที่ไม่ต้องการไปอีกฝั่งหนึ่งของสมการให้หมดเลยนะคะ ย้ายพายไปกลายเป็นอะไร a ส่วนพายเท่ากับ d กำลังสองส่วน 4 เพราะฉะนั้น d กำลังสองเท่ากับอะไรคะ 4a ส่วนพาย 4a ส่วนพาย หา d เฉยๆทำยังไง d ก็คือรูทอะไรคะ 4a หารด้วยพายนั่นเอง โอเคไหม แล้วหาออกมาก็จะได้ค่านี้ออกมานะคะ อันนี้เป็นลักษณะการหาใช้โจทย์คำนวณนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคิดนะ คือจุด อ๋อ จะจบแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก มาดูตัวอย่างที่ 5 นะคะ เครื่องอัดไฮดรอลิกเครื่องหนึ่งบรรจุน้ำมัน 220 จงหาปริมาตรของน้ำมัน อันนี้มันจะเกี่ยวกับความเค้นความเครียดเชิงอะไรคะ เชิงปริมาตรใช่ไหม ซึ่งนะคะ อันนี้ยังมลรัฐเชิงปริมาตร สูตรมันก็คือสูตรอะไรคะ สูตรนี้เนาะ เดลลบเดลต้า P หารด้วยเดลต้า V หาร V 0 นะคะ หรือเขาถามหาเศษส่วนปริมาตรที่เปลี่ยนไปนะคะ หาเศษส่วนปริมาตรที่เปลี่ยนไปก็คือเอาเดลต้า V ขึ้นมาเอา V ลงไปนะคะ ความดันก็ให้มาแล้วใช่ไหม ค่า B ก็ให้มาแล้ว อันนี้คือค่า B นะ นี่คือ B อันนี้คือเดลต้า P เดลต้า P ก็ได้มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์หาเดลต้า V ก็คือย้ายอะไรคะ ย้าย V0 ไปคูณฝั่งนี้ใช่ไหม ก็จะได้คำตอบตัวนี้ออกมานะคะ เห็นไหม อันนี้ก็จะได้จำนวนที่ เป็นเศษส่วนปริมาตรที่เปลี่ยนไปก็คือ delta V ที่เปลี่ยนไปนั่นแหละเท่ากับ 0.8104 ลิตรนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพูดถึงสภาพยืดหยุ่นและก็สภาพพลาสติกนะคะ อันเนี้ยสภาพยืดหยุ่นคืออะไร มันเป็นสมบัติของวัตถุที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง มีแรงมากระทำนะคะ และสามารถคืนตัวกลับสู่รูปร่างเดิมได้ เมื่อหยุดการกระทำเช่น หนังยาง หนังสติ๊กใช่ไหมคะ เวลาเรายืดออกไหม ยืดออก แต่เวลาเราปล่อยปุ๊บ มันกลับมาเหมือนเดิมไหมคะ เหมือนเดิม แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเรายืดออกมากๆ มันจะไม่กลับเดิม อย่างเช่น ถุงก๊อบแก๊บ ที่เราใส่ของใช่ไหม ถ้าเรายืดออกแรงๆ มันหดกลับคืนมาได้ไหมลูก ไม่ได้ อันนั้นมันสิ้นสภาพยืดหยุ่นแล้ว โอเคไหมคะ หรือหนังยางปกติยืดปุ๊บมันดีดกลับครับปั๊บ แต่ถ้าใช้ออกแรงเยอะเกินไป หนังยางมันจะเป็นยังไงคะ ยานขึ้นหรือใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ วงมันจะใหญ่ขึ้น อันนั้นแหละคือมันสิ้นสภาพยืดหยุ่นแล้วนะคะ ทีนี้ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ นะคะ กราฟนี้ชอบออกข้อสอบ ทำไมอาจารย์ว่าชอบออกข้อสอบ เดี๋ยวอาจารย์พักเบรกก่อน 5 นาที เดี๋ยวกลับมานะคะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน สองหน้า กราฟนี้ชอบออกข้อสอบถามว่าจุดไหนคืออะไร ความหมายคือยังไง อันนี้ชอบออกปรนัยนะคะ เดี๋ยวกลับมา